จะรถมากวนหายคือ จับได้โยนดิยอดใจเย็นนะของดอกใจเย็น เอาหันเด้อ โย จับ22ล้อเดี๋ยว บักขึ้นดิตัวอย่างเงี้ยนี่
No,
ไกลเอาของไง มึงถอดออกได้แล้วไอ้นั่นแหละข้อสองมึงอ่ะมันไม่เจ็บหรอก
ยังไง
อี โอ้ยเอาเลย พอแค่นี้ช่างมันตึงยังพอไปงั้นแหละไปงั้นแหละ เดี๋ยวค่อยถอดแล้วค่อยใส่ทีเดียวจบ ป่วยทุกโรค